รวมวิธีผูกพร้อมเพย์ธนาคารต่างๆนะครับเพื่อรอรับเงินสด 10,000 บาทเฟส 3นะครับสำหรับผู้สูงอายุที่จะได้รับนะครับก่อนตรุษจีนนะครับปี 2568 นะครับเพราะนั้นใครที่เป็นผู้สูงอายุตามกำหนดตามเกณฑ์อายุเกิน 60 ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็ลงทะเบียนกับ ตัวแอปทางรัฐเอาไว้นะครับตั้งแต่ช่วงที่มีการเปิดให้ลงทะเบียนแรกๆนะครับก็ เดือนมกรานะครับเตรียมตัวได้รับเงิน 10,000 บาทเพราะนั้นไปผูกพร้อมเพย์เตรียมพร้อมเอาไว้ก่อนได้เลยนะครับ เอามาดูที่ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับขั้นตอนการสมัครบริการพร้อมเพย์ผ่านแอป SCB Easy ใครมีแอป SCB Easy นะครับก็เข้าไปเลยนะเข้าไปที่แอปเลือกเมนูสมัครพร้อมเพย์นะครับเสร็จแล้วกดยอมรับเงื่อนไขและกดถัดไปเสร็จแล้วมีให้เลือกนะครับพร้อมเพย์2แบบก็คือแบบเบอร์กับแบบประชาชนให้เลือกแบบเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักนะครับเสร็จแล้วนะครับเลือกบัญชีที่ต้องการผูกพร้อมเพย์คือบัญชีที่จะเป็นที่รับโอนเวลาคนโอนเงินผ่านพร้อมเพย์มามันจะเข้าบัญชีนั้นแหละนะครับเราเลือกเอาถ้ามีบัญชีเดียวมันก็ไม่ต้องเลือกนะถ้ามีหลายบัญชีก็เลือกเอาสักบัญชีหนึ่งนะครับเสร็จแล้วให้กดยืนยันเบอร์มือถือด้วย OTP นะครับต้องยืนยันก่อนว่าเป็นเราจริงเสร็จแล้วก็ผูกพร้อมเพย์สำเร็จนะครับเสร็จสิ้นเห็นไหมไม่กี่นาทีเองนะครับเสร็จแล้วง่ายง่ายไม่ต้องไปสาขาให้แน่นนะครับคิวเยอะต่อมาธนาคารกรุงไทยนะครับหรือแอปพลิเคชันกรุงไทย Next นะครับก่อนอื่นนะครับเข้าแอปพลิเคชันกรุงไทย Next นะเลือกบริการธนาคารนะครับบริการธนาคารเสร็จแล้วเลือกบริการพร้อมเพย์นะครับเสร็จแล้วเลือกบัญชีนะครับที่ต้องการจะผูกนะแล้วก็กดผูกพร้อมเพย์ เลือกผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เสร็จแล้วก็กดยืนยันเรียบร้อยนะครับเป็นการผูกพร้อมเพย์เรียบร้อยด้วย5ขั้นตอนง่ายๆสะดวกรวดเร็วต่อมาธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับเข้าไปที่แอป KMA กรุงศรีโมบายแอปนะครับเลือกลงทะเบียนพร้อมเพย์นี่เมนูนี้นะครับอ่านรายละเอียดเงื่อนไขกดยอมรับเงื่อนไขนะครับเลือกบัญชีที่ต้องการผูกพร้อมเพย์ว่าจะใช้บัญชีออมทรัพย์ตัวไหน เลือกว่าที่ต้องการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนหรือเบอร์มือถืออันนี้เลือกเลขบัตรประจำตัวประชาชนตรวจสอบข้อมูลรายละเอียดและกดถัดไปนะครับลงทะเบียนพร้อมเพย์เสร็จสิ้นนะครับมีการผูกเลขบัตรประจำตัวประชาชนเสร็จสิ้นเรียบร้อยง่ายๆนะครับผ่าน6ขั้นตอน ต่อมานะครับธนาคารออมสินนะแอป MyMo นะครับ แอป MyMo ธนาคารออมสินก่อนอื่นเข้าแอป MyMo นะครับเลือกเมนูอื่นๆ คลิกเลือก GSB พร้อมเพย์นะครับ ตรวจสอบผูก GSB พร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็รอได้เลยนะ มาดูรายละเอียดก่อนคลิกเมนูนะครับพร้อมเพย์กดยอมรับดูรายละเอียดนะครับเลือกเลขบัตรประจำตัวประชาชนสำหรับการสมัคร GSB พร้อมเพย์ นะครับเลือกบัญชีนะครับก็เสร็จสิ้นนะรอรับ เงิน 10,000 บาทได้ ธนาคาร CIMB ไทยนะครับก่อนอื่นนะเข้าไปที่แอปธนาคาร CIMB ไทย Digital Banking นะครับเลือกอื่นๆนะครับเลือกตั้งค่าเลือกบริการพร้อมเพย์นะครับ แล้วก็เลือกกดสมัครบริการด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนและกดยืนยันก็เป็นอันเสร็จสิ้นกับการนะครับตั้งค่าพร้อมเพย์ผ่านธนาคาร CIMB ไทยนั่นเองนะครับต่อมาสุดท้ายแล้วธนาคารกสิกรไทยนะครับกสิกรไทยให้เข้าแอป K Plus นะครับ เลือกนะบริการอื่นๆนะครับเลือกพร้อมเพย์นะครับ เสร็จแล้วกด เลือกลงทะเบียนหรือแก้ไขเลือกลงทะเบียนบัตรประจำตัวประชาชนกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักเลือกบัญชีกดยอมรับและยืนยันนะครับ หน้าจอจะแสดงการลงทะเบียนสำเร็จเรียบร้อยก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับการผูกพร้อมเพย์นะผ่านแอปพลิเคชันต่างๆนะครับเพราะว่าตอนนี้นะมีข่าวพนักงานนะครับธนาคารหลายแห่งนะครับต่าง ยุ่งๆเลยนะเพราะทุกท่านระดมกันไปแต่ละธนาคารแต่ละแห่งเพื่อไปทำการสมัครพร้อมเพย์นะครับทั้งที่บางอย่างเราสามารถสมัครพร้อมเพย์ด้วยตัวเราเองได้นะครับเพราะเรามีแอปอยู่แล้วใช่ไหมบางคนมีแอปอยู่แล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปให้มาเสียเวลาในการต่อคิวอ่ะเพราะว่าคิวนานแล้วก็พนักงาน ท่านอื่นๆนะครับที่อยู่ที่ธนาคารจะได้ไปทำงานด้านอื่นๆแทน เราจะได้ลดนะกระบวนการได้นะครับถ้าเรามีแอปอยู่แล้วนะอันนี้หมายถึงมีแอปอยู่แล้วหรือมี ATM หรืออะไรเงี้ยนะครับก็สามารถไปทำได้อะ ง่ายๆด้วยตัวของเราเองแล้วก็ได้ที่บ้านถามว่าเมื่อทำแล้วผูกแล้วเราอยากทดสอบนะครับว่าแอปพลิเคชันเนี่ยมันใช้งานได้หรือเปล่าหรือเราจะรับเงินได้หรือไม่นะครับสามารถลองให้นะครับใครก็ได้นะโอนตังมาสักบาทหนึ่ง นะบาท2บาทก็ได้โอนตังมาด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรา นะเราจะรู้ทันทีเลยว่าเงินมันเข้าหรือเปล่านะครับเงินมันเข้าหรือเปล่าเพราะนั้นไม่ต้องกังวลใดๆมันมีรูปแบบการสมัครแล้วก็การทดสอบอยู่ นะครับไม่ยากอะไรเพราะนั้นทุกคนไปลองทำกัน ก่อนจากกันนะครับขอแชร์ความรู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเตือนภัยทุกท่านกันก่อนนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ 1. ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่นแอป Apple Store นะครับ Google Play Store นะครับ และหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการ และแอป Mobile Banking ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะครับ แล้วก็ 2 ไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือเด็ดขาด หรือไม่ว่าจะเป็น Jailbreak นะครับ รูต่างๆนะครับ แล้วก็ 3 ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานอย่าปล่อยค้างเอาไว้นะครับ 3 นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก SMS ที่ต้องสงสัยนะที่ส่งมา เพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับ ส่งมาหลอกล่อแล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นธนาคารอย่างนู้นอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ 4 นะครับ5 นะครับทำรายการธุรกรรมด้วยตนเองนะครับ ไม่ส่งมือถือหรือให้ข้อมูลสำคัญแก่คนไม่น่าไว้วางใจนะครับ ให้ช่วยทำรายการให้ เพราะนั้นต้องระมัดระวังถ้าต้องการจะให้ใครทำรายการให้ต้องเป็นญาติจริงๆนะครับ คนที่เราสนิทมากจริงๆนะครับ 6 นะครับ ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินเด็ดขาด เพราะอาจจะเป็นพวกที่คอยดักจับข้อมูลนะครับ 7 นะครับ ตั้งรหัสผ่านให้เดายากนะครับ และเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะ เช่นทุกๆ 3 เดือนนะครับ และใครนะที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุภายในบ้านก็สามารถที่จะใช้ Mobile Banking ได้ถูกต้องและปลอดภัยต้องให้คำแนะนำกับผู้สูงอายุด้วยนะ บัญชีม้าซิมม้าเปิดขายให้เช่าให้ยืมโฆษณาโทษหนักมาก เพราะนั้นระมัดระวังเลยนะครับ ใครที่ไปให้คนอื่นเช่านะครับ หรือให้คนอื่นยืม บัญชีออมทรัพย์ในการรับโอนเงินนะเขาอาจจะเอาไปทำไม่ดีไม่ร้าย แล้วก็ไปทำไม่ดีนะทำให้มีปัญหาในภายหลัง เพราะนั้นระมัดระวังนะ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณานะครับ เพื่อให้มีการซื้อการขายให้เช่าให้ยืมนะครับจำคุก 2-5 ปี หรือปรับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับระมัดระวังกันด้วยนะครับ